ทิ้งตัวแล้วโจมตีมัน <laughs> ให้ลำบากมากเลย เฮ้ย ไม่ โอ้โหเจ็บ ถ้าเกิดที่ฮอลมี ลูกของไอ้ผู้หญิงคนที่ ขอให้เราไปช่วยคนเมื่อกี้อยู่ แต่ ป๋าเจเปโตบอกว่า ให้ไปช่วยเคลียร์ พวก ฝุ่นกระป๋อง City Hall ด้วย หมายความว่ายังไงเนี่ยโอกาสที่ ลูกของผู้หญิงคนนั้นจะยังมีชีวิตอยู่นี่คือแทบไม่เหลือแล้วสินะ เอ้า อะไรเนี่ย แค่นี้ก็ได้ทางลัดแล้วเหรอ เออ มาจากไหนเนี่ย นี่อะไรอ่ะ ดูน่ากลัวน่ากลัว เหมือนหนังผีอะไรสักอย่าง แบบพืชที่เปลี่ยนคนเป็น ที่เปลี่ยนศพคนเป็นซอมบี้ ข้างหน้านี่เหรอ City Hall ไม่มีวี่แววมนุษย์เลยนะ อีกแล้วเหรอ ถ้าเจอแล้วมันจะเก่งขึ้นกว่าตอนแรกที่เจอตอนนั้นหรือเปล่านะ เพราะว่าไอตัวเหมือนกับ อะไรอะหุ่นที่เป็นนายสถานีก็เก่งขึ้นเยอะ ตอนที่เจอรอบที่2ถูกปะ โอ้ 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 ว้าวว้าวว้าวแย่แล้วแย่แล้ว ไม่เข้าใจ เดี๋ยว ไม่เก็ตจังหวะมันเลยแม้แต่น้อย มันเก่งขนาดนี้เลย โอ้ย มันไว้ เยี่ยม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  อาวุธ หยุดหยุดหยุด นะเราเล่น <gasps> ว้าว
Oh no. No survivors here.
ตรงนี้ก็ไม่มีคนเหลือรอด
What do we do? Just give her that baby puppet?
Baby Puppet เอางั้นเลยเหรอ ตรงนั้นมี Baby Puppet เหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวอันนี้ทำไมมีนี่วะใน Inventory เราเหรอ ทำไมมี Teleport to Hotel on last Stargazer use อ๋อโอเคใช้เพื่อฆ่าตัวตายเนี่ยนะ Catalyst จะได้กด skill ได้ก็ Get is repel from Gemini use Vended Ergo to reclaim ก็ loss โอเค ก็คือถ้าเกิดขี้เกียจวิ่งกลับไปเอาก็ใช้อันนี้ Regen Repair Tool Stanley Repair Weapon to นะ Attribute Purification Remove attributes that element สถานะต่างๆรักษาได้ ป้องกันกันสถานะ อันนี้คือทำให้อาวุธ กลายเป็นธาตุไฟฟ้าช่วงเวลาสั้นๆอัพไฟ ของเคลี้ยง Rare Ergo ของที่ได้จากบอส อ้าว แล้วสู้กับไอ้หัวหมูเมื่อกี้มันไม่ได้อะไรเลยเหรอ รู้มันไม่ใช่บอสบ้านอะ อะไรอะ ติ้งเมื่อกี้นี่อะไรอะ ฮะ What โดนอะไรยังไงนะฮะ โอเค เริ่มชินกับไอ้พวกนี้มากขึ้นมา เรื่อยๆแล้ว ไอ้หีบแบบนี้เจอทีไรนี่จะได้เป็น equipment ตลอดเลยใช่ไหม นี่ไง Puppet Destroyed Amulet Amulet อีกแล้ว อ๋อโอเค Priority หลักก็คือ ตามหา กล่องๆแบบนั้น Spectre Use a star fragment to crack calling next to the boss area to summon Spectre. It will help your character in the boss battle. หา ตรงนี้มีบอสเหรอ เฮ้ย แล้ว Stargazer อยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่ตรงนู้นนี่วะ อัลไซเมอร์ซะแล้วเรา เฮ้ย เดี๋ยวนะ แสดงว่าไอ้ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่บอสจริงๆด้วยนะ แต่มันก็ง่ายเกินกว่าที่จะเป็นบอสจริงๆ เฮ้ยแคน อะไรเนี่ย อ๋อ อีเสียงโคตรน่าสยดสยอง ถามจริงไอ้หุ่นพวกนี้สร้างเอาไว้ทำอะไร ไอ้ตัวนี้มัน นอกจากให้ฝันร้ายกับเด็กๆแล้วมันมีประโยชน์อย่างอื่นด้วยเหรอ ไม่สิ นี่ต้องเป็นบอสจริงๆตัวแรกแน่ๆเลย ไม่มีตัวไหนใกล้เคียง Rapid Watch ไหม เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เราว่าเราก็ กันเอาไว้ได้แล้วไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอู้ เออว่าไอตัวเมื่อกี้มันไม่ใช่บอสหรอก เพราะว่าตอนที่เราตายบริโก้เรามันไม่ได้ตกอยู่ตรงหน้าประตูโทษนะทุกคน ตัวนี้แตกต่างจากตัวแรกลิบลับเลยฮะ เพราะตัวแรกมันยังแบบค่อยๆตีจากช้าๆแล้วเร็วขึ้นเรื่อยๆให้เราปรับตัวไอตัวนี้โผล่มาถึงนี่คือแบบ โอ้การโจมตีมันโคตรดีเลย เวนกรรม โอ้โหโอ้โห ครึ่งหลอด ไม่ชินเลยอ่ะ โอ้ อะ อะไรอะ แย่แล้ว อะไรอีกอะ โอ้ย โอ้เดี๋ยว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  โอ้โห โอ้โห ไฟฟ้ามันโคตรแรงเลยแต่แค่ถ้าเราจำ pattern มันได้ โดนหลอกอีกแล้ว ไม่หยุด โอ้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  no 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 ชอบ motion ขยับของบอสมากอะแต่ของ player มันแบบ คือมันจะหายไหมเราต้องรอไหม โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ จะครึ่งรอดไม่รอดสิ พอไฟฟ้าครอบตัวมันแล้วนี่แบบไปต่อไม่เป็นเลยแต่ถ้าบอสก็เป็นไฟฟ้าแบบนั้นแสดงว่าอาวุธไฟฟ้าที่ได้มาใหม่เมื่อกี้ก็อาจจะไม่ช่วยเลย ไม่ใช่ ถ้าใช้นี้กับบอสล่ะ แจ๊ะไม่เข้า โอ้โอ เวนกรรมเวนกรรมเวนกรรม โอ้โหโห สี่ อ่ะ ปึ๊บอ่ะ ว้า โดน combo ถอยมาไม่ได้เลย มัน clunky มากเลยนะเนี่ยพอเราโดนโจมตีเสร็จปุ๊บแบบมันต่อ combo จะเราถอยทำอะไรไม่ได้เลย หลบนี่ไม่ต้องพูดถึง มันมีแอนิเมชันล็อกอยู่ แล้ว พอล้มอยู่เราจะลุกขึ้นมา จากตอนล้มใหม่ตอนที่ล้มอ่ะกลิ้งไม่ได้ด้วยต้อง รอให้ตัวลุกขึ้นมาก่อนถึงจะกลิ้งหลบได้เกมนี้มันจงใจทำให้การกลิ้งนี่แบบแทบจะใช้งานจริงไม่ได้เลยนะเนี่ย มา อ่าฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ไฟฟ้ามันไม่มีวันดับซะด้วยเอายังไงดีล่ะเนี่ยหาอาวุธใหม่ที่ตีแรงกว่านี้ก็ไม่มีประโยชน์ อะ มันจะมีอัปเกรดอะไรที่ให้ตัวเราสามารถขยับไปลื่นไหลกว่านี้บ้างไหม วะวะ วะ มืดมองไม่เห็น มองไม่เห็นขยับไม่ได้ มองไม่เห็นที่บอก อ่า ลืมไปว่ามันกระโดดพระหลบออกมาไม่ได้ อ้าวโอ้โห เย้ ชนะแล้ว เฉียดฉิวเลยนะเนี่ย โอเคได้อะไรบ้าง พอ โอ้ งั้นเราได้ save point ตรงนี้เลยเหรอเยี่ยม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  นี่ Stargaze Assemble Weapon อ๋อ เลือกใช้ชิ้นส่วนของ มาดิ ยังไงวะ ข้างบนใช้เป็น เลสธรรมดาล่างใช้เป็น นี่ตะบองของตำรวจ เดี๋ยวก่อนเผื่อว่าเรา โอเค เอ้าอาวุธพังไปเลยเหรอใช้ไม่ได้แล้วเหรอ ฮะ โอ้โน ไม่นะตอนนี้กลายเป็นเหลือแต่ท้ายตีโคตรช้าแทน เดี๋ยวแอนิเมชันการโจมตีก็เปลี่ยนไปเลยนี่วะ ว่า